สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกับเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากไลน์ของเราด้วยที่@toon33นั่นเองนะวันนี้เป็นเรื่องราวของเจอร์เก้นคล็อปกุนซือ the normal one ที่ก่อนหน้านี้นะเคยประกาศว่าจะยกธงขาวเลิกตามล่าตัวเฮ้ยจูดจูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย 19 ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยเพราะบอกว่าหงแดงเนี่ยนะคงมีเป้าหมายอื่นๆมากกว่านี้เพราะว่าเสริมจูดแค่ตัวเดียวเนี่ยหมดเป็นร้อยล้านอาจจะต้องเสริมถึง 3-4 คนอะไรแบบนี้นั่นทำให้ล่าสุดตำนานกองหลังที่ดีที่สุดในโลกของลิเวอร์พูลอย่างจอมคารากอเจมี่คาราเกอร์ก็ออกมาฟาดใส่เยอร์เก้นคล็อปบอกว่านี่แหละคือการวางแผนที่ผิดพลาดของ JK ซะงั้นโดยเจมี่คาราเกอร์บอกแบบนี้นะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะไม่เสริมกองกลางเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฐานะแฟนบอลของเราเนี่ยนะเราเนี่ยรอคอยจูดเบลลิงแฮมมาตลอดเพราะนั้นเนี่ยผมเนี่ยนะผิดหวังกับเจอร์เก้นคล็อปมากๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าภายในของลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังรอใครสักคนที่มาช่วยเติมเต็มแดนกลางและพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้โยนฤดูกาลนี้ทิ้งไปเพียงแต่ว่าเขาไม่มีกองกลางที่ดีมากพอก่อนหน้านี้ไม่มีกองหลังเราก็ไปดึงฟานไดมาไม่มีโกเราก็ไปดึงอลิซงมาอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะตอนนี้ถ้าให้วิเคราะห์อย่างละเอียดเนี่ยเยอร์เก้นคล็อปและสตาฟของพวกเขาเนี่ยผิดพลาดในเรื่องนี้นั่นคือเรื่องการดึงจูดเบลลิงแฮมมานี่คือปัญหาในด้านการวางแผนคือจากที่ต้องการนักเตะคนเดียวเพื่อมาอุดรูรั่วตอนนี้กลายเป็นว่าคุณต้องซื้อ 3-4 คนเข้าไปแล้วเพราะว่าเงินคุณอะมีแต่คุณใช้เงินและการวางแผนผิดพลาดไป ซะอย่างนั้นนะแม่ตอนรักนี่อะไรก็ดีไปหมดตดยังหอมเลยนะแต่ตอนนี้เนี่ยนะแค่ไม่ซื้อจูดเบลลิงแฮมนี่ถึงขั้นบอกว่าผิดหวังกับเยอร์เก้นคล็อปซะแล้วสำหรับเจมี่คาราเกอร์นะจ๊ะเอ้าก็ว่ากันไปแฟนหงแดงคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากแลกไปด้วยที่@toon33นั่นเองพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า